สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Online เหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ ใหญ่ๆเลยมี สอง เรื่องเรื่องแรกคือคลาสสี่ที่กำลังจะมานะครับผมและก็เจาะสกิลคลาสสามนะครับที่เมื่อคลาสสี่มาแล้วเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนสกิลนะครับให้ดีขึ้นหรือแย่ลงหรือว่าเอฟเฟกของสกิลเป็นยังไงต่อไปของสกิลคลาสสามเนี่ยผมยังไม่แน่ใจอยู่หนึ่งเรื่องคือมันจะอัพเป็น patch เลยให้สกิลคลาสสามมีผลเลยหรือว่ามันจะปรับตอนเราเปลี่ยนเป็นคลาสสี่นะครับคลาสสี่ที่จะเข้ามานั้นนะครับ Maximum Level Level ตันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เอาแค่ร้อยกว่านี้ก็เก็บจนตาแฉะแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแปะเป็นตัวหนังสือนะครับ เป็นทางการ ซึ่งสกิลเนี่ยแปลมาจากเว็บไซต์ของทางเกาหลีโดยตรง ซึ่งเป็นบริษัทโดยตรงของ Ragnarok อยู่แล้ว ซึ่งผมนั่งแปลเป็นหลายชั่วโมงนะครับ ก็พยายามเอาให้ได้ที่ดีที่สุดนะครับ เพราะบางคำเนี่ยผมจะงงมากเลย เพราะผมไม่เคยเล่นอาชีพนั้น อย่างเช่น บางอาชีพที่ผมอ่านแล้วผมงง แต่ผมก็พยายามแปลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับอ่าเราจะไปกันทีละสายนะครับ สายแรกผมจะมาที่ Swordman นะครับ Swordman เนี่ยอีก สอง สายนะครับ ผมเรียกสั้นๆว่าสายของ Rune Knight กับ Royal Guard นะครับผม เรามาดูฝั่งของ Rune Knight กันเลยดีกว่าว่าคลาสสี่หน้าตาเป็นยังไงอ่ะฮะหนึ่ง สอง สามปั๊บหูโคตรเท่คลาสสี่ของ Rune Knight นะครับ ชื่อว่า Dragon Knight เอาล่ะ อันนี้มันอาจจะเป็นบทบาทเกี่ยวกับมังกรแล้วก็ได้ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้ว Dragon Knight สกิลอาจจะเน้นไปทางด้านไหนต้องรอดูหรือว่าการเล่นจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับผม โอ้โห มีสกิลที่เป็นดาบเนี่ยเท่มาก อ่า เห็นแวบๆนะครับว่ามีการไล่หลอด มีโอกาสว่า dex จะมีส่วนสำคัญระดับหนึ่งในคลาสสี่นะครับ อาจจะอัพคล้ายกับสาย Ignition Blade ก็ได้นะครับผม แต่ว่าเพื่อความถูกต้องและแน่นอน เราต้องรอกันต่อไปสัตว์ขี่นะครับ อยากให้เป็นมังกรจริงๆ เพราะปัจจุบันมันเหมือนตะกรวดหรืออะไรสักอย่างอะตัวเขียวๆแบบมังกรมันแปลกๆแล้วอ่าทีนี้เรามาดูสกิลนะครับที่มีการปรับของ Rune Knight กันมั่ง นั่นก็คือคลาสสามเมื่อ patch ใหม่หรือว่าคลาสสี่เข้ามานะครับผมอ่า Sonic Wave นะครับ Sonic Wave อ่าความเสียหายได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับเป็น Attack สองพันห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในระดับเลเวลสกิลที่ ห้า นะครับ ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลสกิลนี้มีความแรงเพิ่มขึ้นอ่าสรุปง่ายๆสกิล cooldown ลดลงนะครับ เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาที และ cooldown ทั่วโลก cooldown ทั่วโลกผมตีได้สองความหมายนะครับ คืออาจจะเป็น delay สกิลหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็น R patch ของทั่วโลก แต่ patch ของเกาหลีอ่าเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาที ทั่วโลกลดลงนะครับ เหลือ ศูนย์จุดห้า วินาที แต่ผมอาจจะแปลไปได้ว่าเป็นสกิล delay นะครับจาก หนึ่ง วิเหลือ ศูนย์จุดห้า วินาที สกิลต่อมาครับ Wind Cutter จะมีปรับเปลี่ยนในส่วนของสกิล cooldown เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ศูนย์จุดสอง วินาทีเป็น ศูนย์จุดสามห้า วินาทีที่ระดับเลเวล ห้า นะครับผม และ cooldown ทั่วโลกหรือ delay นะครับ อันนี้ลองคิดกันเอาเองนะครับว่าเป็นทั่วโลกหรือ delay จาก หนึ่ง วินาทีเหลือ ศูนย์จุดเจ็ด วินาที และใช้ เอส พี ลดลงครับจาก ห้าสิบ เหลือ สามสิบห้า อยู่ที่ระดับเลเวล ห้า ต่อมาครับ Ignition Blade อ่าสกิลหากินของ Knight สาย Ignition Blade เลย ปรับให้ช่วงเอฟเฟกนะครับลดลงขนาดพื้นที่นะครับจาก สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด เซลล์เหลือ เก้าคูณเก้า เซลล์นะครับคือระยะความกว้างมันจะลดลงนั่นเอง แต่มันก็ไม่ได้เสียเสมอไป มันก็จะมีบวกความเสียหายเพิ่มขึ้นมาครับในเลเวล ห้า เพิ่ม Attack เป็น สองพันสองร้อยห้าสิบ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ลดขนาดสกิลลงอ่าต่อมาอีกอันนึง Storm Blast เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสกิลหรืออะไร ผมก็ไม่ชำนาญพวก Rune Knight เหมือนกัน แต่ว่าจากที่ดูมาแล้วเขาน่าจะพูดถึงอ่าหมายถึง rune นะครับ rune ของ Storm Blast นะครับผมก็ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ พลังโจมตีเพิ่มเป็น Attack สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตาม Strength หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมอ่านี้ก็จบไปแล้วในส่วนของ Dragon Knight อ่าทีนี้เรามาดูคลาสสี่ของ Royal Guard กันบ้างหรือว่า Crusader นั่นเองอ่าเราไปดูรูปคลาสสี่กันเลยพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปอือหือเต็มยศเต็มเครื่องอ่าคลาสสี่นะครับชื่อ Imperial Guard นะครับ ในส่วนนี้นะครับทาง Gravity ของเกาหลีนะครับของ Korea King เองนะครับก็ยังไม่ได้ปล่อยคลิปของ Imperial Guard มานะครับผมแต่ว่ามีชุดมาให้ดูแล้วกับชื่อนะครับผมงั้นเรามาดูสกิลของ Royal Guard กันดีกว่านะครับที่ถูกปรับเพิ่มหรือลดหรือยังไงนะครับ Reflect Damage นะครับชื่อทักษะนี้นะครับจะถูกเปลี่ยนเป็น Reflect Damage Reduction นะครับผม Effect ทักษะจะเปลี่ยนจาก Effect การสะท้อนความเสียหายนะครับเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกการลดความเสียหายการสะท้อนลับนะครับผมซึ่งมันอาจจะหมายความว่าอันนี้ผมคิดเอาเองนะอาจจะหมายความว่าลดความเสียหายที่เราได้รับลง และก็สะท้อนการโจมตีด้วย แต่ว่าการสะท้อนความโจมตีนั้นอาจจะลดลงตาม damage ที่เราได้รับด้วยหรือเปล่า หรือว่าสะท้อนเหมือนเดิมเลย อันนี้ยังไม่รู้นะครับ แล้วก็ level effect นะครับจะรวมเป็นหนึ่งเดียว หมายถึงยังไงก็อาจจะว่าเมื่อก่อน Reflect Damage นะครับอัพเลเวลเต็มนะครับก็จะได้เอฟเฟกของแต่ละเลเวลมา อันนี้ก็อาจจะรวมเป็นหนึ่งเดียวเลยก็ได้นะครับผมสกิลต่อมาครับ Shell Spell อันเนี้ยไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหม ถ้าคนชำนาญ Royal Guard นะครับอ่าถ้าดูคลิปอาจจะถึงบางอ้อนะครับ ก็จะรู้เอง ก็อัพที่ระดับหนึ่งครับ ก็จะฟื้นฟู เอ็ม เอช พี นะครับของคุณ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุก สาม วิเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วินาที อัพขั้นที่สองนะครับกู้คืน เอ็ม เอช พี นะครับ มานาของคุณ สามเปอร์เซ็นต์ทุก ห้า วินาที เป็นระยะเวลา เก้าสิบ วินาที แล้วก็อัพขั้นที่สามนะครับ จะบวก Attack นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Magical Attack นะครับ หรือว่า Magician Attack หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเวลา เก้าสิบ วินาที สกิลต่อมาครับ Bandit สกิลนี้นะครับ เปลี่ยนให้ได้ใช้งานเฉพาะกรณีที่มีปาร์ตี้ในระยะของปาร์ตี้นั่นเองก็คือในระยะหนึ่ง และก็สกิลนี้ก็จะเพิ่ม Defense นะครับของคุณตามจำนวนสมาชิกปาร์ตี้สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ สกิลต่อมาครับ Earth Dive Earth Dive นะครับ Debuff นะครับจะถูกลดออกนะครับก็คือการป้องกันและการลดความเร็วนะครับในการโจมตีของเป้าหมายของศัตรูนะครับจะลบออกจะไม่มีแล้ว แล้วก็ความเสียหายนะครับได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักโล่ และระดับการหลอมการตีบวกอะไรแล้ว แต่เปลี่ยนเป็นเพิ่มตาม strength และ Vit ของ status คุณเองนะครับผม สกิลต่อมาครับ สกิลนี้นะครับความแรงเพิ่มขึ้นนะครับเป็น แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ระดับเลเวล สิบ นะครับ สกิลต่อมา Cannon Spear ก็เปลี่ยนแปลงความเสียหายให้กับเป้าหมายนะครับในแต่ละช่วงนะครับเป็นขนาด ห้าคูณห้า เซลล์อยู่ที่เลเวล ห้า นะครับคือแต่ละช่วงก็จะมีความแรงความเบานะครับต่างกัน สกิลต่อมา
Ray of Genesis.
โทษของการสิ้นเปลือง เอช พี นะครับจะถูกลบออกจะไม่มีแล้วที่เราจะเสีย เอช พี นะครับผมแต่จะใช้ เอช พี เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ในระดับเลเวล สิบ นะครับผมการไล่นะครับจะเปลี่ยนไปจาก หนึ่ง เซลล์นะครับเป็นการไล่คือมันจะเปลี่ยนไปแต่ว่าผมแปลไม่รู้มันแปลว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นการไล่ต้องกดที่ monster หรือเปล่าหรือว่าพื้นที่จะใหญ่ขึ้นหรือยังไงงงนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับความแรงเวทนะครับเพิ่มเป็น สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแรงขึ้นนั่นเอง สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อยู่ที่สกิลระดับ สิบ นะครับผมแล้วก็ความเสียหายเปลี่ยนเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเพิ่มขึ้นในระดับ สิบ ถ้าหากคุณอยู่ในสถานะ Inspiration นะครับสกิลต่อมา Inspiration นะครับผมระยะเวลาสกิลนี้จะเพิ่มขึ้นจาก เก้าสิบ วิเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ วิเท่าตัวนะค่าการที่เราเสีย เอช พี นะครับจะถูกลบออกแต่จะเปลี่ยนไปให้ใช้กับ Banding แล้วก็สกิล Prestige แทนนะครับผมต่อมาครับเป็นสายของโจรนั่นเองที่ก็จะเปลี่ยนเป็น สอง สายก็คือสายของ Assassin แล้วก็ Rogue ก็เน้นไปการนักฆ่ากับนักขโมยอ่ะเรามาดูคลาสสี่ของ Guillotine Cross กันเลยดีกว่ามาอูเท่มากนะอันนี้เหมือนแบบนักฆ่าจริงๆอ่ะโอ้โหมีแบบโอ้มีสกิลเหมือนมองดอกบัวเป็นกงจักรหรือมองกงจักรเป็นดอกบัวเท่มาก ยังไงก็ต้องรอดูนะวิธีการเล่นมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า งั้นเรามาดูสกิลคลาสสามของ Guillotine Cross กันเลย มาที่สกิลแรกเลยครับ สกิลสุดยอดของเขา Rolling Cutter นะครับ การหมุนนะครับ จะเปลี่ยนจาก ห้า วินาทีนะครับ เป็น สิบ วินาทีเลย แล้วก็สกิลต่อมา Cross Reaper Slasher นะครับผม อ่า cooldown จะลดลงนะครับ จาก ศูนย์จุดสาม เหลือ ศูนย์จุดสอง จากสกิลเลเวล ห้า นะครับ แล้วก็ cooldown ทั่วโลกหรือ delay หรืออะไรไม่รู้เนี่ย ต้องแปลเองอีกรอบก็จาก ศูนย์จุดห้า วินาทีเป็น ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับสกิลต่อมาครับ Cross Impact นะครับ สกิล cooldown จะลดลงจาก ศูนย์จุดเจ็ด เหลือ ศูนย์จุดสามห้า วินาที แล้วก็สูตรความเสียหายจะเปลี่ยนไปนะครับผม สูตรการคำนวณเลเวล ห้า นะครับ จะอัปเกรดนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง ก็คือความแรงจะเพิ่มขึ้นนั่นเอง สกิลต่อมา Counter Slash นะครับผม เอฟเฟกการเคาะถอยหลังหรือว่าการดีดถอยหลังจะถูกลบออกนะครับ ต่อมา Dark Cloud ระยะเวลาบาดแผลนะครับ หรือว่าบาดเจ็บเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ วินะครับ ในกรณีของ monster ประเภทบอสเท่านั้น ก็ Guillotine Cross ไม่มีอะไรมากที่เขาปล่อยฟังก์ชันการอัปเดตมาเขายังมีอยู่แค่นี้อาจจะมีเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะ ต่อมาก็จะเป็นสายของ Shadow Chaser นะครับ ไปดูคลาสสี่กันก่อนครับ สำหรับสายอาชีพนี้นะครับ ทาง Gravity ของเกาหลีก็ยังไม่ได้ปล่อยคลิปมาเหมือนกันนะครับผม อาชีพคลาสสี่ก็มีชื่อว่า Abyss น่าจะอ่านว่างี้นะ Abyss Shadow เนาะก็ไม่เสียเวลาครับไปดูสกิลคลาสสามที่ถูกปรับเปลี่ยนกันเลยนะครับ ผมจะไปเร็วๆนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย สกิลแรกครับ Auto Shadow Spell นะครับ ปรับให้เพิ่ม Magical Attack ขึ้นนะครับ ห้าสิบ ตามลำดับ สิบ นะครับ สกิลต่อมาครับ Triangle Shot ความเสียหายนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงได้อัปเกรดขึ้นนะครับ เป็น Attack สองพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ระดับเลเวล สิบ อันนี้ผมไม่แน่ใจถ้า AGI ถึง สองร้อย หรือเปล่านะ มันถึงจะปรับให้ แล้วก็ Effect Knockback จะถูกลบออกนะครับ การไล่ตัวแปรก็จะถูกลบออก แต่เพิ่ม Cooldown Skill เป็น ศูนย์จุดสามห้า วินาที Global Cooldown นะครับ จะลดลงเหลือ ศูนย์จุดสามห้า วินาทีเอง Fatal Menace สูตรความเสียหายได้เปลี่ยนแปลงครับ อัปเกรดขึ้นนะครับ ค่า Attack เป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่สกิลระดับ สิบ แล้วก็ปรับเพิ่มความเสียหายนะครับ ตาม AGI ของ status ของคุณนะครับ อันนี้ก็ของ Shadow Shatter มีน้อยมากเลยมีแค่นี้เอง ก็คลิปผมจะแบ่งเป็น สาม part นะครับ หรือว่า สาม อี พี เพราะว่าตอนนี้ต้องไปต้องไปน้ำผึ้งน้ำมะนาวแล้วล่ะเจ็บคอเดี๋ยวคลิปหน้านะ ก็เหลืออีก สอง part ก็จะเป็นอาชีพที่เหลือครับ ก็จะมีสาย Archer สาย Mage สาย Merchant พ่อค้า แล้วก็สายอาโคพระนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวไปน้ำผึ้งมะนาวก่อน ถ้า ถ้ากลัวพลาดยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าสำหรับคลาสสี่ที่เหลือนะครับผม วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ